สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนกนอกกรงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มา เฉลย คำตอบในการทดสอบ ดูเพศ จากไข่นกกระทากันนะครับ จากคลิป ตอนที่แล้วที่ผมเคยทำคลิปที่ว่า ดูเพศ ของไข่นกกระทาว่าดูเพศแยกเพศจากไข่ได้ไหม สรุปนะครับคือสรุป อย่างที่ผมทดลองมานะครับวันนั้นก็แยกคาดที่ว่าเป็นตัวผู้ ไว้ประมาณร้อยกว่าฟองนะครับ ซึ่ง1เดือนผ่านไปนะครับ1เดือนกว่าๆนะครับอันนี้เป็นนกตัวเมียนะครับเริ่มไข่แล้ว สรุปว่าดูไม่ได้นะครับดูไม่ได้ปรากฏว่านกชุดนั้นจะเป็นตัวเมียอาจจะเป็นตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้นะครับ เริ่มมาจากไข่ที่เป็นวงรีนะครับไข่ที่เป็นวงรีแล้วก็ไข่ที่เป็นทรงกลม นะครับซึ่งไม่สามารถใช้ได้ กับนกกระทานะครับ เพราะฉะนั้นเคยมีคำถามจากลูกค้าว่า บางฟาร์มที่เขาส่งไข่แบบ วงรีให้กับลูกค้า นั่นหมายถึงไข่ตัวผู้ ใช่หรือไม่อันนั้นคือปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ไม่สามารถพิสูจน์ได้กับนกกระทานะครับถ้าเป็น พวกไก่บ้าน อะไรพวกนี้ได้นะครับแต่คือนกกระทานี่คือไม่ใช่ผมพิสูจน์แล้วก็ว่าชุดนั้น100 กว่าตัวนะครับเป็นตัวผู้เยอะกว่าตัวเป็นตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้นะครับ ก็ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นตรงกลมหรือ วงรีนะครับปรากฏว่า ไม่สามารถแยกได้นะครับ นี่เป็นส่วนนกที่เหลือนะครับเพราะว่าชุดนั้นผมจำหน่ายไปหมดแล้วนะครับ หลังจากแยกเพศก็เพิ่งจะได้ทำคลิปนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เหลือประมาณ10ตัวเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ เริ่มไข่แล้วนะครับ นี่ก็คือชุดเดียวกันที่ผมแยก ไข่ฟัก ว่า ไข่วงรีจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อันนี้เป็น หลังจากทดสอบมาแล้วนะครับ ครับนะผมมาให้ดูกันนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ที่ผมเคยบอกว่า ไข่ที่มีตรงวงรีแบบนี้คาดว่าเป็นตัวผู้ ไม่ใช่นะครับเป็นบททดสอบมาแล้วว่าไม่ใช่ หรือว่าจะเป็น ทรงกลม มนๆแบบนี้จะเป็นตัวเมีย ก็ไม่สามารถ บอกได้ คือ ต้องรออายุจนถึง30วันหรือ35วันเท่านั้น ถึงจะแยกเพศ ของนกกระทาได้20วันอาจจะแยกได้เป็นบางตัวนะครับแต่ไม่ชัวร์ 100% ที่แน่ๆก็คือถ้าเกิดเป็นสีที่ ลักษณะแบบ ไม่ใช่สีดั้งเดิมนะครับอาจจะมีสีขาวหรือสีลายนะครับอันนี้ก็ต้องรอถึง35วันถึง40วันนะครับเพื่อรอดู ต่อม น้ำเชื้อ นะครับ ต่อมน้ำเชื้อ ทีเดียวนะครับไม่สามารถดูได้จากไข่อันนี้ 100% นะครับผมทดลองมาแล้วนะครับซึ่งช่วงนั้นมันเป็นนก จำนวนเยอะนะครับก็คือลูกค้าสั่งมาเป็นนกสาวด้วยผมก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะครับก็เลยมาทำคลิปตอบย้อนหลังนะครับว่าผลการทดสอบ ไม่ได้นะครับนี่คือเป็นคำตอบของลูกค้าที่ถามว่าวงรีจะเป็นตัวผู้ไหม ก็เป็นได้ทั้งผู้ทั้งเมียนะครับไม่สามารถแยกได้ ถ้าเราคำถามอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยทำคลิป ชี้แจง หากคำถามไหนที่ผมยังไม่ได้ทดสอบไม่ได้ทดลองนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับผมก็จะมา ทดลองก่อนนะครับทดลองก่อนแล้วก็ อาจจะมา ตอบให้กับท่านสมาชิกที่ถามกันเข้ามานะครับ ถามมันเข้ามาอันนี้ไข่เพิ่งจะไข่นะครับผมเพิ่งจะฟักได้ 2-3 วันนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ อีก16 วันนะครับฟักไข่เนี่ยอีก16 วันก็ จะเริ่มเป็นจะเป็นตัวเลยนะครับ16 วันวันที่15 16เนี่ยเริ่มออกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่งฟักมานะครับได้ 3-4 วันเอง ครับ ก็เอามาทำคลิปเพื่อตอบคำถามจากคลิปที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าลูกค้ามีคำถามอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปมา แนะนำกันนะครับว่า คำถามที่ถามมาเนี่ยสามารถเป็นไปได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องนกนอกกรงกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ